นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ว้าว ถึงแม้หวีจะน้อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตื้องามมากนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้หวีจะน้อย แต่ว่าตื้องามมากนะคะเพื่อนๆ นี่ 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 ยายจ๋าก็มักเอาไปเฮ็ดขนมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าขายราคาแพงมากแถวบ้านนอกมันก็ขายยากค่อนข้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้เว้าตามหลักเกณฑ์ แต่ถ้าเฮามีพื้นที่ก็สิดี โอ้ ยอดโมงามงามเพื่อนๆ ยอดหมากโมงามงาม นี่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าพาเพื่อนๆ มาเบิ่งกล้วยหอม กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าของย่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ย่าเพิ่นก็ตัดไปหลายรอบ แล้วก็ยายจ๋าก็มาถ่าย โอ้ มาถ่ายให้พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งหลายๆ ครั้งอยู่นะคะ ใช้เวลาหลายๆ ครั้งอยู่นะคะเพื่อนๆ ไป ยายจ๋าสิพาไปเลาะ พาไปเลาะอีกจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็ปลูกหญ้านี่เพื่อนๆ ช่วงนี้ถ้าเฮาปลูกหญ้าปลูกหยังเองก็ดีเนาะค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากการปลูกหญ้าก็ดีสำหรับงัวเนาะค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่น เว้าตามตรงนะคะเพื่อนๆ บางพื้นที่เพิ่นพ่นยาพ่นหยังแบบนี้เนาะ เฮาเอามาให้งัวกิน งัวอาจสิบ่สบายได้แบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ พวกหญ้าพวกหยังเห็นบ่ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกเองเพื่อนๆ แถวนี้ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็มีพื้นที่หั้นนะคะเพื่อนๆ มีพื้นที่มากพอที่จะปลูกหั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง พามาเบิ่งนะ อันนี้เป็นพื้นที่ของปู่นะคะ น้องเนาะ เป็นปู่เป็นย่าน้องของแม่หั้นนะคะ เป็นพื้นเดียว แล้วก็ยายจ๋าก็อยู่ใกล้เพิ่นหั้นนะคะเพื่อนๆ สะดวกสบาย สะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้เพิ่นน่ะนะคะ นี่ สะดวกสบายมาก ไปสวนปู่ที่จันทบุรีนะคะเพื่อนๆ ที่เข้าสวนทุเรียนนะ เป็นเรื่องจริง แต่ก่อนเป็นสวนเงาะ เป็นสวนชะนีเพื่อนๆ แล้วก็กระดุม เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นหมอนทองก้านยาวนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ยายจ๋าบ่ได้ไป เนื่องจากมาอยู่บ้าน บ่ได้ไปทำงานคือเก่าหั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ ยุงก็หลาย บรรยากาศ พร้อมกับบรรยากาศ นี่ บ่อนี้ที่มาจับปลาดุกตัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ นะคะเพื่อนๆ นี่ ว้าว ว้าวแท้ เบิ่ง ปู่มาทำความสะอาดนะ เพื่อนๆ เอ้ย ปู่มาทำความสะอาด ปู่มาทำความสะอาดนะ นี่ ยายจ๋าพาเบิ่ง งามอยู่นะคะเพื่อนๆ งาม ต้นอัน ทุเรียน มื้อน่ะย่าป่องเว้าเป็นทุเรียนหมอนทองกับชะนี ยายจ๋าเลยบ่แน่ใจว่า เดี๋ยวนะคะ ยายจ๋าเลยบ่แน่ใจระหว่างต้นนี้ต้นนั้น ต้นใดที่เพิ่นอ่ะนะ ยายจ๋าก็เก็บหมากพริกไปนำเพื่อนๆ เก็บหมากพริกของย่าไปนำ ของเจ้าของบ่แดงบ่งามคือของลาว นี่ หลักฐาน <laughs> สามหมาก นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ สิพามาเบิ่ง ส่วนต้นนี้เพิ่นเพิ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ แตกยอดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นก้านยาวหรือสิเป็นอีหยัง ยายจ๋าก็บ่จัก เนื่องจากเพิ่นก็บ่อยู่ ยายจ๋ามาหาเก็บเห็ด แล้วก็มาส่องป่ากล้วยหั้นนะเพื่อนๆ มาส่องป่ากล้วย เดี๋ยวสิพาออกมาเบิ่ง คือเห็ดคือบ่ออกเนาะ นี่ ยายจ๋าเคยมาทำคลิปวัวนะคะเพื่อนๆ คลิปวัว นี่ อันนี้เป็นหอมทองเนาะค่ะเพื่อนๆ หอมทองจะต้องค้ำนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าก้านเพิ่น อันนี้ นี่เพื่อนๆ นี่ อันนี้สิเป็นสายเขียวบ่หรือสายเหลือง ยายจ๋าก็บ่แน่ใจ เป็นหยังจะว่าสายเขียวสายเหลืองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากล้วยอันนั้นมันมีสองแบบเนาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ ยายจ๋ามาเรื่อยนะคะ มาทำคลิป มาทำคลิป มาทำคลิปนะคะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศคอกงัวค่ะ เพื่อนๆ มาหุ้ง ยายจ๋าก็มาทำเรื่อยนะคะ ไปสวนปู่ที่จันทบุรีนะคะเพื่อนๆ ที่เข้าสวนทุเรียนนะ เป็นเรื่องจริง แต่ก่อนเป็นสวนเงาะ เป็นสวนชะนีเพื่อนๆ แล้วก็กระดุม เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นหมอนทองก้านยาวนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ยายจ๋าบ่ได้ไป เนื่องจากมาอยู่บ้าน บ่ได้ไปทำงานคือเก่าหั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ ยุงก็หลาย บรรยากาศพร้อมกับบรรยากาศ นี่ บ่อนี้ที่มาจับปลาดุกตัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ นะคะเพื่อนๆ นี่ ว้าว ว้าวแท้ เบิ่ง ปู่มาทำความสะอาดนะ เพื่อนๆ เอ้ย ปู่มาทำความสะอาด ปู่มาทำความสะอาดนะ นี่ ยายจ๋าพาเบิ่ง งามอยู่นะคะเพื่อนๆ งาม ต้นอัน ทุเรียน มื้อน่ะย่าป่องเว้าเป็นทุเรียนหมอนทองกับชะนี ยายจ๋าเลยบ่แน่ใจว่า เดี๋ยวนะคะ ยายจ๋าเลยบ่แน่ใจระหว่างต้นนี้ต้นนั้น ต้นใดที่เพิ่นอะนะ ยายจ๋าก็เก็บหมากพริกไปนำเพื่อนๆ เก็บหมากพริกของย่าไปนำ ของเจ้าของบ่แดงบ่งามคือของลาว นี่ หลักฐาน <laughs> สามหมาก นี่นะคะเพื่อนๆ นี่สิพามาเบิ่ง ส่วนต้นนี้เพิ่นเพิ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ แตกยอดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นก้านยาวหรือสิเป็นอีหยัง ยายจ๋าก็บ่จัก เนื่องจากเพิ่นก็บ่อยู่ ยายจ๋ามาหาเก็บเห็ด แล้วก็มาส่องป่ากล้วยหั้นนะเพื่อนๆ มาส่องป่ากล้วย เดี๋ยวสิพาออกมาเบิ่ง คือเห็ดคือบ่ออกเนาะ นี่ ยายจ๋าเคยมาทำคลิปวัวนะคะเพื่อนๆ คลิปวัว นี่ อันนี้เป็นหอมทองเนาะค่ะเพื่อนๆ หอมทองจะต้องค้ำนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าก้านเพิ่น อันนี้ นี่เพื่อนๆ นี่ อันนี้สิเป็นสายเขียวบ่หรือสายเหลือง ยายจ๋าก็บ่แน่ใจ เป็นหยังจะว่าสายเขียวสายเหลืองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากล้วยอันนั้นมันมีสองแบบเนาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ ยายจ๋ามาเรื่อยนะคะ มาทำคลิป มาทำคลิป มาทำคลิปนะคะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศคอกงัวค่ะ เพื่อนๆ มาหุ้ง ยายจ๋าก็มาทำเรื่อยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ว้าว ถึงแม้หวีจะน้อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตึงงามมากนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้หวีจะน้อย แต่ว่าตึงงามมากนะคะเพื่อนๆ นี่ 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 ยายจ๋าก็มักเอาไปเฮ็ดขนมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าขายราคาแพงมากแถวบ้านนอกมันก็ขายยากค่อนข้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้เว้าตามหลักเกณฑ์ แต่ถ้าเฮามีพื้นที่ก็สิดี โอ้ย ยอดโมงามงามเพื่อนๆ ยอดหมากโมงามงาม นี่นะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าพาเพื่อนๆ มาเบิ่งกล้วยหอม กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าของย่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ย่าเพิ่นก็ตัดไปหลายรอบ แล้วก็ยายจ๋าก็มาถ่าย โอ้ มาถ่ายให้พี่ๆ เพื่อนๆ เบิ่งหลายๆ ครั้งอยู่นะคะ ใช้เวลาหลายๆ ครั้งอยู่นะคะเพื่อนๆ ไป ยายจ๋าสิพาไปเลาะ พาไปเลาะอีกจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพิ่นก็ปลูกหญ้านี่เพื่อนๆ ช่วงนี้ถ้าเฮาปลูกหญ้าปลูกหยังเองก็ดีเนาะค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากการปลูกหญ้าก็ดีสำหรับงัวเนาะค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่น เว้าตามตรงนะคะเพื่อนๆ บางพื้นที่เพิ่นพ่นยาพ่นหยังแบบนี้เนาะ เฮาเอามาให้งัวกิน งัวอาจสิบ่สบายได้แบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ พวกหญ้าพวกหยังเห็นบ่ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกเองเพื่อนๆ แถวนี้ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นก็มีพื้นที่หั้นนะคะเพื่อนๆ มีพื้นที่มากพอที่จะปลูกหั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง พามาเบิ่งนะ อันนี้เป็นพื้นที่ของปู่นะคะ น้องเนาะ เป็นปู่เป็นย่าน้องของแม่หั้นนะคะ เป็นพื้นเดียว แล้วก็ยายจ๋าก็อยู่ใกล้เพิ่นหั้นนะคะเพื่อนๆ สะดวกสบาย สะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้เพิ่นน่ะนะคะ นี่ สะดวกสบายมาก